สวัสดีครับ วันนี้ช่องเกษตรพอกินอินทรีย์นะครับ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ นี่เลยต้นพุทราที่ผมปลูกไว้ เรื่องของเรื่องคือมันหัก ก็ทำคลิปไว้ สำหรับมือใหม่ เตือนมือใหม่ มือใหม่อย่างผมนี่แหละครับ <laughs> คือปลูกไว้แล้ว ตอนนี้อายุได้ประมาณ ปีกว่าละ ปลูกไว้แล้วไม่ได้ทำค้างครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ แต่แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับหัก เสียใจมาก เสียใจ เสียดาย เสียเวลา ต้นกำลัง ติดดอกเต็มเลยครับ กำลังสวยเลย ติดลูกแล้วชุดก่อนก็มีนะครับ เนี่ย ลูกเล็กๆที่ผมเหลือไว้เนี่ย ลูกใหญ่ๆเก็บไปกินละ นู่นครับ ลูกที่ติดไว้ มันหักตรงนี้เลยครับ หักตรงที่ รอยต่อ ระหว่างที่เราซื้อมาเนาะเขาเอากิ่งไปเสียบกับ ไอ้ต้นพุทราป่าไว้ ขณะมันอยู่ในดินแล้วนะครับเนี่ย อยู่ในดินแล้ว ตรงรอยเชื่อมเนี่ยโดนลมไปหักตรงนั้นเลยครับ ก็เลย เสียหายไปเลย ต้นพันธุ์ก็ออกไปเลย ตอนนี้ก็เหลือเหลือแต่ตอพุทราป่าครับอยู่ <laughs> เออเลยไม่รู้ทำไง เออไอ้นี่ผมเอา กิ่งมาเสียบ ของกิ่งพุทราป่าที่มันแทงมาออกมาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า <laughs> เออเสียดายมากครับ ก็ถ้าใครปลูกไว้นะครับ มือใหม่ที่ปลูกไว้ เตือนไว้ก็คือต้องทำค้างให้มัน เพราะมันรับน้ำหนักไม่ค่อยไหวครับ เนี่ยถ้าโดนลมมาหักอย่างผมแน่นอน ก็ทำไว้เป็นวิทยาทานกันแล้วกันนะครับ คลิปนี้ ครับ สวัสดีครับผม